I feel so alive. I've never felt this way before. It must be you and I. It's got me thinking about us more. It's these bright lights, they put me in a daze, and I can't stop but think about the way that you move around, up and down on that stage. It's your future vibes. Bright lights, they put me in a trance, so I feel like I can do it all. It's a good life that I really want. It's those future vibes. I got those future vibes. I got those future vibes. I feel so alive. I've never felt this way before. It must be you and I. It's got me thinking about us more. It's these bright lights that put me in a daze, and I can't stop but think about the way that you move around, up and down on that stage. It's your future vibe. I got those future. I got those future. I got those future. I got the future. I got the future.
ก็ตามนี้นะ โอเคก็สวัสดีผู้ชมนะครับกับสตีฟคุงนะ ก็กลับมากันต่อใน Let's Play Minecraft นะ โอเค ก็หลังจากที่ผมตื่นมาตั้งแต่ <laughs> ตี 4แล้วก็มานั่งทำอันนี้นะ ก็ทั้งดูดน้ำทั้งเอาอะไรออกหมดนะ ทั้งกำแพงทั้งวาง เขาเรียกว่าไงกำแพงกั้นอะไรอย่างงี้นะ โอ้ เสร็จ <laughs> รู้สึกแบบโคตรโล่งนะ โอเค อ่ะ ก็ คือ เหลือขั้นตอนที่เราจะต้องเอา เนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้ออกนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Temple ออกนะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ผม เอาอะไรกลับดี โอเค มีดาบ มีอะไรก็ว่าไป ทรายนี่ต้องเอากลับแน่นอน เพราะว่าคือขาดแคลนไง ไปขุดมาแถว ไบโอมใกล้ๆอะไรอย่างงี้นะ ฟองน้ำผมหายไปอันนึงอ่ะ <laughs> อันเดียวเองทำเป็นร้อง โอ้โห โอเค เก็บ เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง น่าจะไหว ปิ้ว โอ้ แหลกๆนะ ส่วนมอส อันนี้ผมลงไว้นะ ก็คือ ไปดูคลิปของไอเพียวมั้ง แล้วมันลงไอ้นี่ไว้เปล่า รู้สึก ที่ว่ามันขึ้นอะไรอ่ะ เป็นปุ่มคีย์อย่างเงี้ยนะฮะ คือผมแค่ไปดูคลิปเขามานะ แล้วก็ เกิดนึกอะไรบางอย่างได้แบบ เฮ้ย กูจะเพิ่มมาในมอสกูดีไหมวะ อะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้แหละนะ ผมไม่ได้ไปลงมอสอื่นๆ เอาหวัดดี <laughs> ออกมา2ตัวเลย อ่ะ ฟีเจอร์ต่างๆ คือบางคนนึกว่าเป็นเลบี้บอส เอ้ยเดี๋ยวๆเอาใหม่ <coughs> เป็นเลบี้มอสนะ เลบี้ เลบาย อ่านไงไม่รู้นะ คือไม่ได้ไปก๊อปมานะ หมายถึงว่าไปก๊อปโค้ดอะไรเขามาไม่ใช่นะ ของพวกนี้ผมอะไรอะ เขียนโค้ดเองนะ จะให้ดูโค้ดเลยก็ได้ว่าได้ โอ้ ผมแหลกว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรวะ <laughs> เกิดอาการงง what the นะ ช่างมัน โอเค ยังเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะ แต่มันขึ้น อ้าว หาย ก็ไม่เป็นไรช่างมัน มันขึ้นอะไร bug อะไรนิดหน่อยช่างมันนะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมปล่อยนะกำลังเอามา test อะไรกับ เนี่ย map ตัวเองนิดหน่อย นี่แล้วก็มีใส่เอามาตรง hotbar ด้วยนะ คือเอาตามตรง <laughs> ไอ้ตรง hotbar เนี่ยเหมือนผมแม่งไปก๊อปเข้ามาเลยอะ คือไปดูคนอื่นเขาเล่นคลิปไอ้พวกคลิป PVP บ่อยไงแล้วเขาชอบเอาพวกไอ้ชุดกงชุดเกราะไว้ตรง เนี่ยตรง hotbar นะ ไอ้ผมก็เลยไหนๆก็ไหนๆละ ใส่แม่งเลย <laughs> ง่ายดีนะอันนี้เป็นของ 1.10 นะถ้าเป็น 1.8.9 เนี่ยมันจะลดลงมานิดหน่อยนะคือมันจะไปทับกับไอ้สล็อตนี้ไง off hand นะ ก็คือมือที่2เรานั่นเอง อ่ะเดี๋ยวผม จะเอา beacon ไปแปะสักนิดนึงก็ยังดี อะไรวะ อ๋อปลาหมึก <laughs> งง what the ทราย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  โอ้ทรายเยอะจนแบบ ข้าไม่ชอบทราย <laughs> เสียงคุ้นๆ โอ้เก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้ไปเผาเป็นกระจกแล้วกัน รู้สึกหัว Wither จะมีอยู่4อัน นิดหน่อย แล้วก็ ฮะ เอาดาบผมเอาดาบไอ้นี้ไปดีกว่านะเป็น นี่ แล้วมีอะไรอีกไม่ต้องเอาอะไรไปมากแล้วมั้ง กับยาโง่ๆอันนึงก็ได้ อะไรดี regen เอาไปกินเล่นไม่เอาดีกว่า ป่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไปดีเอ็นมาแล้วหรือเปล่า ชืบโอเคแค่นี้เองโอ้โหง่ายๆจิบจิบ เดี๋ยวเราก็เอาบล็อกเหล็กไปวางแถวนู้นเลยแล้วกันไปวางเต็มไว้ก่อนนะแต่ยังไม่อันนี้ โหไม้อย่างเยอะเลย โอเคไปทำด้านล่างนี่แหละดีแล้วนะเพราะว่า คืออย่างน้อยมันจะได้ช่วยขุดแร่ให้เราอะไรเงี้ยเฮ้ยผมลืมเปิด Toggle Sprint อ่ะขอบอกอะไรอย่างหนึ่งคือเช้ามาเนี่ยผมตื่นมานั่งเล่น Let's Play นี่แหละผมแม่งลืมวิธีวิ่ง <laughs> ลืมวิธีวิ่งแบบคือปกติเนี่ยเวลาผมเล่น Let's Play เนี่ยคือผมจะใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ Control กับตัว W เนี่ยในการวิ่งนะ แต่ช่วงหลังมาเนี่ยผมไปติด PVP บ่อยไงใช้ Toggle Sprint ใน mod ตัวเองนี่แหละ อันนี้คือ Toggle Sprint mod ผมเองนะ <coughs> คือผมติดอะติดจนแบบ ลืมอะ what the <laughs> ลืมจนแบบวิธีวิ่งใน Let's Play วิ่งยังไงอะไรเงี้ยแบบ โดยที่ไม่ลง mod นะสลามมาดี นี่ผมพอรู้ trick อะไรบางอย่างละไอเพียวบอกว่าตีแล้วถอยหลังเราจะได้ double hit เวลาผมตี slime ผมก็ถอยหลังนะทำไมกูไม่เอา trick นี้มาใช้วะคืออะไร <laughs> คืออะไรนะ โอ้มัน lag เหมือนกันนะ ไม่แน่ใจมัน lag อะไรนะ ไม่ทำหน่อยดิ อ่ะทำตรงนี้ดีกว่าฝั่งนี้มั่ง ฮะ <coughs> ที่ขุดจะพังเนี่ย <laughs> ไปขุด ว่าอะไรนะฟองน้ำนะ ไม่ใช่ขุดฟองน้ำอ่ะขุดพวกหินอะไรอย่างงี้นะ โอ้เหล็กวันนี้ ขุดก่อนไม่เอาเสียดายเว้ย <laughs> แร่เจอแร่อะไรเก็บหมดอะตอนเนี้ย มีเสียงค้างคาวด้วยแสดงว่าแถวนี้น่าจะมีถ้ำเฮ้ยไม่ได้เอาธนูมาเว้ย เราควร มาลองของไหนก็ได้วะมาระดับนี้ละ อ้าว เอาใหม่ อย่าลืมอะ ว่าเวอร์ชันนี้เราตีรัวไม่ได้ <laughs> รอ ตุ่ม ผมแป๊บนะผมเปิด light map แล้วกัน ไม่เห็น โอเค ไป let's go โอ้ยกากากเลยกากากเลยตุ่มตุ่มตุ่ม เลือดผมแม่งแทบไม่ลดเลย <laughs> โอเคสรุปไม่ต้องใช้ธนูแล้วนะโอ้โหโคตรชิว ตึ๊ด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 แล้วก็มาติดพิษเล่นนะ25 วิ อัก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  <coughs> โอเคเหลือทำ beacon นะแล้วก็ สักครู่นะเสียงเกมผมดังไว้บอกไม่ดังนี่หว่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนะปิด light map <laughs> นะ ผมนี่แบบทั้ง PVP ทั้งอะไรไม่รู้แม่งปนกันไปหมดแล้วเนี่ย เดเทโอ้สารพัดเลย โอเคเนี่ยมันอาจจะบังหน้าจอนิดนึงนะไอ้ตรง keypad คือ 1.1.10 เนี่ยมันไม่มีวิธีปิดไอ้เนี่ย potion ตรงเนี้ย ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงนะนอกจากเราจะมาปรับไอ้ตรงนี้ให้มันเลื่อนลงมาล่างๆนิดนึงก็ได้ แม่งโคตรรกจอเลย <laughs> คืออะไร มานี้แหละนะ สามารถเขียนยากไหมยากมาก คือกว่าจะปรับไอ้ตรงให้มันไอ้เนี่ยมาอยู่ข้างๆจอได้ค่อนข้างยากยากโคตรนะ ไม่ใช่เล่นๆเลย ทำ mod แต่ทีทำ mod คืออ่ะขอบอกตามตรงเลยผมแค่กะจะทำมาเพื่อใช้เองนะโดยที่แบบไม่ได้มีเจตนาจะแจกเลยอะไรเงี้ย แบบทำมาใช้เองอ่ะ จนผลตอบรับนี่แบบยังไงผมเอาไปโพสต์ลงเฟซอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบเฮ้ยพี่อยากได้อยากได้อยากได้ผมเลยเอาแจกก็แจกว่ะ <laughs> นั่นแหละ ทำมาใช้เพื่อเล่น PVP โดยเฉพาะอะ ไม่ต้องง้ออะไรใครเลย <laughs> มี obsidian แล้วก็ใช้กระจก5อัน ชืบ เลย โอเค เรียบร้อย แล้วก็เอาบล็อกเหล็กไปสัก เท่าไหร่นะ รู้สึกว่า แล้วก็36อะมั้ง เท่าที่จำได้นะ โอเค นะ ตามนี้แหละ ไม่ได้เล่น Let's Play นานมาก นะ จนผมลืมแล้วว่าต้องเอาของอะไรเก็บไว้ตรงไหนบ้าง cobble เอายังไม่เต็มนี่หว่า แต่ stone กับไอ้ อ๋อยังไม่เต็มนี่ เก็บของแป๊บ <laughs> ของเยอะนะ หมาเลยดี10ทุกตัว โอเค ไม่มีอะไรต้องกังวลนะ เวลาเอาอันนี้มาเล่น โอเค เรียบร้อย ป่ะ อาหารจะหมด คือการเดียนแม่งเล่นแบบยังไงอะ อาหารผมหมดเลยอะ คืออะไร <coughs> นะ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะ ทำ speed ขึ้นเหมือนเดิมนะ แล้วก็ขุดไอ้นั่นอะ temple นะ ให้หมดๆนะ วันนี้เดี๋ยวผมว่าจะ แวะไปเล่น PVP ต่อแล้วกัน <laughs> ติดช่วงนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าช่วงนี้เป็นยุค PVP หรือว่าอะไรนะ คือหลังจากไอ้ USC Thailand เนี่ย ผมรู้สึกว่า skill PVP กูแม่งกากว่ะ และแบบไปเล่น เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นไอ้ Skywars แล้วมันก็แพ้อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ลองนึกดูละ กูฝึกดีกว่า อะไรเงี้ย ฝึกแบบจริงๆจังๆเลยอะ แบบตามฉบับที่เขาเล่นๆกันอะนะ ไปฝึกกับ IPL <coughs> ก็โอเคนะ สอนได้โอเคมาก จนผมแบบใช้ fishing rod เป็นอะจนแบบก่อนหน้านี้แม่งใช้ไม่เป็นเลยอะไรเงี้ย <laughs> บวกกับธนูถังลาวาผมยังฝึก ธนูกับถังลาวาเนี่ยปัญหาหนักเลย เฮ้ย อุ้ย ตกใจนึกว่าตัวอะไร นะ ผมว่าจะอัพวันนี้เนี่ย แต่ จะทันปะวะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามก็บ่ายสาม <laughs> เวลาตรงนี้ก็มีบอกนะ ตรงข้างๆจอ แล้วทำไมไม่เอา <laughs> ไอ อะไรนะ Ender Pearl มาวะ โอ้ ตายละกู ไม่ต้องเอามาก็ได้นี่ ลืมไปว่าเราจะมา set up ไอ อันนี้แถวนี้นะ วายทำไมมีแสง อ๋อ เมา <laughs> โอเค ผม set up ไว้ตรงนี้ละกันนะ ไม่มีตัวอะไรนะ โอเค ผมว่าจะขุด ไอ้ temple มาถึงพื้นตรงนี้เลยอะ layer เท่าไหร่เนี่ย จะกด F3 เลยวะ 32 นะ โอเค ก็ เคลียร์นี้นิดนึง นะมีเสียงนกเสียงกาอะไรก็ว่าไปนะบ้านผมแม่งโคตรธรรมชาติเลย โอ้ย ไอ้ปุ่มเนี่ยไอ้ keypad ผมไม่รู้ว่าเรียกมันว่าอะไรนะคือ อย่างที่บอกครับผมไปเห็นมาแล้วก็เพิ่มมาเลยอะไรเงี้ยโดยที่ไม่รู้ชื่ออะไรของมันเลยนะ มันไม่แน่ใจว่าเวลาเรา jitter หรือว่าคลิกรัวๆเนี่ยมันจะแสดงผลอะไรแปลกๆเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันนะ ก็นั่นแหละมอเขียนเองนะมีบั๊กบ้างอะไรบ้างฮะ ก็ไม่เป็นไรช่างมัน ระดับนี้ละ โอ้ ตอนนี้ผมอยากได้ไอ้ Dead Adder อะ <laughs> Laser Dead Adder บางคนบอกว่าไม่ดีบางคนบอกว่าดีอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่น่าจะแล้วแต่คนใช้อะ แต่ผมไปลองใช้ที่หอเพื่อนมาละบวกกับไปเล่นเซิร์ฟไอ้อะไรนะ syuu.net อะเซิร์ฟ PVP อะ แม่งแบบโอ้โห กูนี่แบบชนะหลายตาหลายตาเหมือนกันนะ มีตายบ้างมีอะไรบ้างก็คือน่าจะเจอคนโหดนั่นแหละคิดว่านะ เฮ้ยแต่แม่งคลิกนี่มันโคตรอะ ผมรู้สึกชอบอะ จนแบบอยากได้อะ และอยากได้จริงๆจังๆด้วยตอนนี้นะเดี๋ยววันจันทร์นี้ผมรอการ์ดจอ <laughs> การ์ดจอจะมาแล้วนะ วันนี้วันอาทิตย์นะ ก็ดูวันที่ก็น่าจะรู้กันแล้วมั้งนะเพราะผมก็อุตส่าห์แปะไว้ตรงข้างๆจอเนี่ย ก็คือแบบเผื่อถ่ายคลิปอะไรเงี้ยคนจะได้รู้ว่าเอ้ยเราถ่ายวันนี้นะอะไรเงี้ย อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 3 4ผมไม่มีอันเนี้ยเหล็กอะ ต้องไปฆ่าซอมบี้เล่น จะหาจากไหนได้วะเนี่ย cobblestone ไม่มี <laughs> มีแต่ไอหินอันนี้โอ้โห จะรวยไปไหน <coughs> นะพูดถึงเรื่อง PVP มี ว้าวเฮ้ย ใช้ creeper ให้เป็นประโยชน์ดีไหมวะ ให้มันระเบิดไอ้อันนี้แล้วก็ออกมาเป็น cobblestone น่าคิดน่าคิด ช่วงนี้ ก็อย่างที่บอกนะผมเล่น PVP นะมีบางคนอยากให้ไปเล่นกับมิสเตอร์ซีโร่หรือว่าคุณเอ็มคุณซีแหละอะ แต่ ว้าวโอเค เยี่ยม แต่ประเด็นคือ ผมไม่มีเฟซเขาครับจบ บวกกับเฟซเขา add ไปไม่ได้ด้วยประเด็นนะก็เพื่อนน่าจะเต็มนั่นแหละ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบไปล่างแป๊บ มันต้องมีเพชรแล้วจังหวะนี้เพชร <laughs> ไม่มีอะไรเลย มีฐาน นะบางคนบอกให้ไปเล่นนะก็ จะติดต่อไปยังไงแค่นั้นแหละ ปัญหาคือเนี่ย ส่วนคลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งอัพไปไอ้ที่ว่า testing ไอ้ indicator util อะ 2.0 ก็คือไอ้ pad ไอ้ keypad นี่แหละ ผมเรียก keypad แล้วกัน ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรละ นะ ก็ไม่อยากจะบ่นอะไรหรอก แต่ มันก็คือเสียความรู้สึกอะ อย่าง ยังไง บอกให้ไปเล่นกับ ไม่ใช่ไปดวลกับมิสเตอร์ซีโร่นะฮะ แล้วก็มีการแบบดูถูกด้วยแบบยังไงอะแพ้ราบคาบแน่ก็โอ้โห ดูฝีมือกูก่อนเถอะ <laughs> ไม่ได้เก่งเคอะไรสักขนาดนั้นอะผมเพิ่งฝึก PVP ไม่ได้ไม่ถึงเดือนเองอะ ใช่ว่าจะแบบโอ้โห จะไปเล่นอะไรกับอย่างนั้นได้นะ หมายถึงแบบเล่นเทพอะไรเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนะ อยากได้เหล็กอะ หาจากไหนดีวะ อ๋อ ผมรู้ละ ไปหาเหล็กด้านล่างดีกว่า นะ คือเหมือนไอ้คอมเมนต์นั้นมันมาแนวดูถูกแบบกูฝีมือกากอะไรเงี้ย ก็เข้าใจนะ ผมก็ยอมรับแล้วตัวเองยังไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก แต่การที่แบบมาเม้นอะไรอย่างนั้น คือมันไม่เหมาะเลยนะ แล้วผมรู้สึกไม่พอใจด้วยนะ ไม่กดแบนก็บุญแล้วนะ บ่นนิดนึงแล้วกัน นะ ตายขอเหล็กหน่อยเถอะ เอา the fuck <laughs> เกิดการบั๊กอีกแล้ว อยากเล่นสกายแฟกอะ <laughs> ช่วงนี้ผมติดหลายๆอย่างอะ แม่งเป็นทุกสายเลยอะเป็นมีอะไรบ้างนะ มี Mod Pack Player มี PVP Survival อะไรอีกวะ สายทำมอดอีก โอ้ ให้ตายสิ <laughs> คือผมทำเป็นทุกอย่าง ทุกอย่างเลย เกือบทุกอย่าง ไม่ใช่ทุกอย่าง ไม่รู้เหมือนกันว่า คือตัวเองรู้สึกชอบทำหลายๆอย่างอะไม่รู้ทำไมนะ แต่ก็ถามว่ามันสนุกไหมก็สนุกอะ ทำมอดมั่งอะไรมั่งนะ เอามาใช้เล่น PVP โดยเฉพาะอะไรเงี้ย พูดถึงทำมอดนะ ตามหลักแล้วผมก็แฮกได้นะ แต่ไม่เอาอะ คนดีอะ <laughs> หน้าตาดีมีสาระนี่ไงเหล็ก หวัดดี เอา หมดแล้วมั้ง โอเค <coughs> ไปบนดีกว่า ชุบ นะ ตามจริงผมก็แฮกได้แหละ แต่ไม่อยากแฮกอะ หลายวันก่อนผมก็ไปเจอโค้ดที่ว่าทำให้แบบเราตีได้ไกลขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เอาอะ ทำไปทำไมนะ ใช้ฝีมือตัวเองดีกว่า จะดูโอเคกว่าเยอะเลย จะดูหล่อกว่าเยอะอะ ผมว่าควรเพิ่ม spacebar นะ <laughs> หรือเปล่า ช่างยิ่งเพิ่มแม่งยิ่งเละว่ะ มันมีปรับให้มันเล็กลงได้นะ อันนี้คือ normal small อันนี้ก็คือเล็กลงละ โอเค ตามนี้แหละ มันเล็กเปล่าวะ ผมว่ามันเล็กสุดแล้วนะ พยายามปรับให้มันเล็กสุดละ โอเค ก็ชุบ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  มีแร่ถ่าน อ่ะ ยืมหน่อยแล้วกัน <coughs> เอาเกิดอาการค้าง นะโอเคเดี๋ยวก็จบเพียงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมต้องรีบ อัพไหนๆไหนๆละชดเชยคลิปที่แบบ let's play ไม่ได้อัพวันศุกร์อะไรด้วยอย่างเงี้ย <laughs> อ้อยอ้อยอ้อย <coughs> ไป โอ้โห ผมว่ามันต้องมีน้ำข้างในที่ผมแม่งไม่ได้เอาออกแน่นอนแหละ ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวมาขุดไอ้นี้ออกเดี๋ยวก็รู้เองว่ามันอยู่ห้องไหนนะอันนี้คือผมหาไม่เจอไงประเด็นนะ โอเคก็ใส่เป็น head 2ไปแค่นี้เองจบเรียบร้อย นะกลับโลกแป๊บ ตอนนี้ผมถ่ายมากี่นาทีแล้ววะ ไม่ละเอาไป part หน้าดีกว่านะ <laughs> ว่าจะไป The End ที่บอกว่าผมไปเจอ End City เพิ่มเติมอ่ะยังไม่ได้ไปเลยนะ โอเค กลับบ้านดีกว่า โอ้ย เมื่อย นะ เดี๋ยวแวะไปเล่นไอ้เซิร์ฟญี่ปุ่นต่อละไม่ก็แบทไลออนนะ <laughs> โอ้ยมันทำอะไรวะเนี่ย อยากเล่นอ่ะ <laughs> คือผมอยากได้ Minecraft อะผมอยากได้บล็อกหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่ายังไงอะ วางปุ๊บหายไปปั๊บอะไรเงี้ยใน Nether เหมือนบล็อกน้ำอะไอโอ้โห ผมใจเย็นนะเมื่อกี้เพราะว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะเกาะแม่งเทพอยู่แล้ว <laughs> ชิวๆ ตืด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  ชอบเล่นแบบเมื่อกี้หนุกดีนะ <laughs> พอทำอะไรเป็นแล้วเริ่มติด อย่างมันเลยเดียว โอ้อาหารจะหมดแล้ววิ่งแค่นี้เอง ส่วนพิกัด A X Y Z โอ้ X Y Z หลายๆคนน่าจะไม่สังเกตแล้วมั้งนะมอนผมพยายามทำให้มัน support ทุกอย่างเลยนะ <laughs> แม่งโชว์ทุกอย่าง อ่ะเรากลับไปยังพิกัดบนโลก <coughs> แค่นี้เองนะเวลาเขียน mod ก็ค่อนข้างง่ายอยู่พอสมควร เอาของไม่มีของอะไรต้องเก็บอ่ะเดี๋ยวต้องไปซ่อมอาวุธก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอ้ย บ้านนี้ไม่ได้ตกแต่งเลยไม่ได้เข้ามาเล่นนาน เก็บของแป๊บหนึ่ง พูดถึงแมวผมอยากหาแมวอ่ะ ยังไม่เจอแมวเลย ไม่เจอ jungle แล้วแต่ยังไม่เจอแมวนะ <laughs> น่าจะ despawn หมดแล้วมั้งโอ้อย่าเลยขี้เกียจไปไล่แบบ expo ไอ้ jungle ที่หลังนะมันหายากอยู่แล้ว โอเคก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะสำหรับ Let's Play Minecraft ใน episode ที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมลืมไปแล้วนะ <laughs> นะโอเคนะขอบคุณที่ติดตามชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม